สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ พบพ้อกันในคลิปหวยรายวันเด็ดๆคือเก่าน้ำชม คลิปนี้จะมาปล่อยสูตรลาวพัฒนาและก็ฮานอย ในคลิปนี้จะมีสูตรพ่อโพธิ์ชัย สูตรแม่ริมโขงแล้วก็สูตรเซียนวาปีปทุมให้ได้พิจารณาคือเก่านะคะ จะไม่ให้เบิ่งงวดที่ผ่านมาของพ่อเฮาน้ำชม ของพ่อโพธิ์ชัยงวดที่ผ่านมา เลขลาวพัฒนาหลุดไปนะคะ แต่ว่าเลขสามตัวนะคะ ถ้าผู้ใดได้ตัดเลนสองห้ายินดีนำนะคะสำหรับลาวพัฒนา เพราะว่าพอเฮาเน้นว่าเลขลาวพัฒนาพอเฮามักจะไปออกชุดหกตัวนะผู้ชม แล้วก็ห้าน้อยส่วนมากถามาจะมาน้อยปกตินะคะพอเฮาฟันปกติอย่างเดียวน้ำชมแล้วก็ งวดนี้สูตรพ่อโพธิ์ชัยเฮาได้จัดออกมาให้พิจารณาคือเก่าค่ะท่านผู้ชม ของพ่อโพธิ์ชัยงวดนี้นะคะ เป็นงวดวันศุกร์ ที่ยี่สิบสี่น้ำชม จัดออกมาให้พอเฮาคัด ชุดเต็มคือเก่าน้ำชมในมื้อนี้ ชุดเต็มพอเฮาจัดให้เลขสามโต ห้าชุดห้าหางมีเก้าสองหก หกสี่เจ็ด สี่หนึ่งเจ็ดแล้วก็สองห้าเจ็ด ห้าแปดสองน้ำชม เลขสองโต ตัดออกมาให้นะคะ มีเลขเบิ่นคือเก้าเก้า หนึ่งสอง ห้าแปด ห้าสอง สองหก ห้าเจ็ด แปดสอง สี่เจ็ดแล้วก็หนึ่งเจ็ดนะคะ พอเฮาฟันเน้นย้ำคือเลขเบิ่นน้ำชมเก่าเก่านะคะ นี่คือชุดเต็มสูตรพ่อโพธิ์ชัยงวดวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ มักชอบพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อ พอเฮาเน้นย้ำเลยนะคะ ห้าน้อยถามาจะมาปกติน้ำชมแล้วก็ลาวพัฒนาถามานะคะ ส่วนมากจะไปออกเลขหกโตน้ำชม แล้วก็เลขบนก็มาปกตินะคะสำหรับเลขล่างเน้นย้ำว่าไปเลขหกโตนะคะ นี่คือชุดเต็มพอเฮาพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อแล้วก็ในคลิปนี้นะคะ มีสูตรแม่ริมโขงแล้วก็สูตรเซียนวาปีปทุมน้ำชม สูตรแม่ริมโขงงวดที่ผ่านมานะคะบ่เฮ็ดให้ผิดหวังคือเก่าน้ำชมสำหรับสูตรแม่ริมโขงเก้าเจ็ดมาตรงๆนะคะ ออกน้อยปกติน้ำชม ลาวพัฒนางวดที่ผ่านมาหลุดไปนะคะสำหรับลาวพัฒนางวดนี้ลุ้นต่อเลย ว่าจะมาจังๆแต่ก็รั่วไปจนฮอดลาวพัฒนาบ่นะคะสำหรับสูตรแม่ริมโขงของ แพรพารวยน้ำชมงวดนี้ สูตรแม่ริมโขงคัดชุดเต็มออกมาให้ได้พิจารณา สิบชุดสิบหางคือเก่าน้ำชม เลขวิ่งเลขแลนมือนี้ได้หากับหกนะคะจัดชุดให้มีหาเก้า หาแปด หาเจ็ด ห้าหก เจ็ดหก แปดหก สี่หก สี่ห้าแล้วก็ หนึ่งเก้ากับสามเก้านะคะชมเน้นให้หาชุดหาหางคือเก่า มีหาเก้า หาแปด ห้าหก แปดหกแล้วก็สี่ห้านะคะตัวเน้นเน้นให้หาชุดหาหางเน้นเน้นน้ำชมแล้วก็ เลขสามตัวคัดให้สามชุดสามหางคือเก่า คือหกห้าเก้า เก้าห้าแปดแล้วก็ศูนย์เก้าสามนะคะเน้นย้ำชุดเดียวหางเดียวคือหกห้าเก้าเน้นๆนะคะ มักชอบแคปหน้าจอไว้ได้เลยเด้อค่ะเด้อนี่คือชุดเต็มสูตรแม่ริมโขงของแพรพารวยนะคะแล้วก็ ในคลิปนี้จะมีเสียงสัมภาษณ์ของเซียนวาปีให้ได้พิจารณากันคือเก่าน้ำชม สูตรพอเฮางวดที่ผ่านมานะคะ สำหรับ ฮานอยกะบ่ผิดหวังคือเก่าน้ำชมสำหรับ สูตรพอเฮานะคะฮานอยเขารั่วสองน้อยรวดนะคะ แตกเทิงน้อย พิเศษแล้วก็น้อย วี ไอ พี น้ำชม น้อยพิเศษมาหาหนึ่งตรงๆนะคะสำหรับ วี ไอ พี สี่สอง แตกตรงๆต่อเนื่องน้ำชม สำหรับลาวพัฒนากะเฉียดฉิวไปแต้มเดียวนะคะเน้นให้ สองเจ็ดนะคะกระโดดขึ้นแต้มหนึ่งคือสามเจ็ดน้ำชม งวดนี้ลุ้นต่อว่า เลขของพอเฮาจะเข้ารั่วไปจนฮอด ลาวพัฒนาบอเนาะค่ะสำหรับเซียนวาปีปทุมจะได้เป็นแนวทางตัวใดแบบใดซี่เพื่อช่องไปติดตามรับชมรับฟังจากปากของพ่อเฮาให้พ่อเฮา confirm ให้พร้อมๆกันได้เลยค่ะ พ่อสวัสดีค่ะพ่อ
เออ เออหวัดดีแม่ล่ะ
ค่ะ เป็นไดพ่อทั้งนั้นฝนตกหนักบ่พ่อ
โอ้ยตกตกบักแห้งก็ยังว่า
เย็นชุ่มฉ่ำเนาะพ่อเนาะบ้านเฮาเนาะ
เออตกเออตกตั้งแต่ ก่อนหวยอันห้าน้อยออกคุณแม่
<laughs> ทั้งทั้งนี้ก็ตกเบิดมือเบิดคืนคือกันพ่อพวกเนี้ยมาอีกแล้วนี่
เออ
แม่งอ้าวดีเนาะพ่อเย็นชุ่มฉ่ำเนาะ
ตกคักตกแน่เออ
มื้อนี้ก็จะมาตามสูตรรายวันให้แฟนช่องได้พิจารณาคือเก่าเนาะค่ะ งวดนี้จะเป็นของงวดวันศุกร์เนาะพ่อ วันศุกร์ที่ยี่สิบสี่เนาะพ่อเนาะวันศุกร์เนาะ โอ้ย
เออ
งวดที่ผ่านมาเป็นที่น่าเสียดายคักเนาะพ่อ สุยอีกแล้วเนาะลาวพัฒนาแม่พ่อ
สุย แต่จังว่าติตั้งเสี้ยนสุยอยู่บัด
เน้น <laughs> โอ้ยเน้นให้สองเจ็ดนะพ่อกระโดดขึ้นแต้มหนึ่งอีกแล้วเป็นสามเจ็ดนะคะเอา
เออ ไปขึ้นสามเจ็ดวันแฮ
ลาวพัฒนานี่สวยดีขนาดเอาแต่ว่าห้าน้อยกะ มาพ่อได้แก่อยู่นะพ่อเนาะห้าน้อยเนาะ
เออห้าน้อยก็เข้าสองน้อยอยู่ตรงๆลงมือนั่น
มื้อนี้ แมนเทิงเทิงพิเศษเทิง วี ไอ พี นะคะเอาพ่อได้แก่นะคะอ้าวงวดนี้ลุ้นต่อเลยสำหรับสูตรเซียนวาปีปทุมห้าน้อยเฮาบ่เข้าน้อยก็เข้าหลายคือเก่าเนาะค่ะแต่ว่าลาวพัฒนางวดนี้ขอให้มาจังๆเข้าตรงๆเนาะพ่อลาวก็ได้เนาะ
เออ แม่นจะให้เข้าคือหยังแหน่มันแหะหน้าแหะหลังให้ตัวหนึ่งออกตัวหนึ่งอยู่
<laughs> เอาลุ้นต่อเลยค่ะมื้อที่มีลาวพัฒนาพอเฮาจะ
คันไหนสี่คันไหนสี่หกก็ออกสี่เจ็ดย้อนคันไหนสองเจ็ดก็ออกสามเจ็ดย้อนบ้า
<laughs> เอาให้จังๆพองวดนี้ก็ได้เอาลุ้นต่อเนาะค่ะสำหรับเซียนวาปีปทุมมือที่มี ลาวพัฒนาพอเฮาจะแยกลาวเป็นลาวแล้วก็น้อยเป็นน้อยเนาะพ่อเนาะ อ้าวงวดนี้ลาวพัฒนาเนาะค่ะ
เออ
เข้าเรื่องที่เลขวิ่งเลขแลนเลยนะพ่อลาวพัฒนา
เออ
เดี๋ยวหันทางนี้ก่อน
เมื่อนี้ อืมวิ่ง
ค่ะ
แปดกับเก้าแล้วล่ะ
งวดนี้ลาวพัฒนาวิ่ง แปดกับเก้าค่ะพ่อ
อืม
บัดที่นี่จับคู่เนาะค่ะ
จับคู่มี แปดสี่แปดสามแปดสี่แปดหก
จับคู่มีแปดอะไรมั่งนะพ่อพ่อไม่เนี่ย
แปดสามแปดสี่แปดหก
แปดสามแปดสี่ แล้วก็แปดหกค่ะพ่อ
เออบัดนี้ก็เก้าสามเก้าสี่เก้าหก
ค่ะ แล้วก็มีเก้าสาม เก้าสี่ แล้วก็เก้าหกค่ะพ่อ
เออวันนี้ก็ หกสามหกสี่หกเจ็ด
หกสาม หกสี่แล้วก็หกเจ็ดค่ะพ่อ
เออ
โอเค
วันนี้กัน
เลขลาวพัฒนาจัดให้หกชุดหกหางคือเก่าเนาะพ่อเนาะ อ่า
เออ
แล้วก็
เข้าสุดคือเก่าลูก
เลข เลขสามตัวบ่มีแล้วบ่พ่อคือเก่าแล้วบ่ ลาวพัฒนาเฮา
เลขสามตัวพอเฮ็ดไว้นี่อยู่นี่แม่ลูกงวดนี่
ลาวบ่พ่อ
เออเล่านั่นล่ะพอจัดไว้นี่สามตัวอยู่นี่
<laughs> ค่ะ อ้าวแสดงว่ามื้อนี้พ่อเฮามันเนาะค่ะเพิ่นจัดลาวพัฒนาให้ อ้าวได้จักชุดพ่อ
สี่
อ่าได้สี่ชุดเลยบ่เลขสามตัวนะพ่อ
เออ
อ้าวได้ตัวใดเนี่ยค่ะพ่อลาวพัฒนาเฮา
มี มีเก้าแปดสี่
เก้า แปดสี่ค่ะพ่อ
เออหกเก้าสาม
หก เก้าสามเนาะค่ะ
เออบัดนี้เจ็ดแปดสี่
เจ็ด แปดสี่ค่ะพ่อ
เจ็ดแปดสามนั่นละ
เจ็ด แปดสามค่ะพ่ออ้าว พอเฮาจัดให้
เออ
สี่ชุดสี่หางเนาะค่ะสำหรับสูตรลาวพัฒนาน้ำชมเดี๋ยวทวนตัวเลขของพ่อเฮาไปพร้อมๆกันคือเก่าเนาะค่ะวันนี้พ่อเฮาจัดให้ชุดเต็มเก้าชุดเก้าหางมีแปดสาม แปดสี่ แปดหก เก้าสาม เก้าสี่ เก้าหกแล้วก็หกสาม หกสี่แล้วก็หกเจ็ดนะพ่อเลขสองตัวเนาะเลขสามตัวมื้อนี้พ่อเฮาใจดีคัดให้
เออ
สี่ชุดสี่หางคือเก้าแปดสี่ หกเก้าสามแล้วก็เจ็ดแปดสี่กับเจ็ดแปดสามถูกต้องนะพ่อ อ่าทีนี้ก็เน้นให้แฟนช่องเลยครับพ่อมื้อนี้ก็ได้
เออ ตัวนี้มีอยู่แปดสามแปดสี่
ค่ะ เน้นแปดสาม แปดสี่ครับพ่อ
เออเก้าสามเก้าสี่นั่นน่ะล่ะ
เก้าสามแล้วก็เก้าสี่นะคะ อ้าว
เออ
เลขสามตัวมีตัวเน้นบ่พ่อ
บ่เสมอภาคโลดลูกเพิ่นมาขายเพิ่นจัดเอาโลดตัวใดมันเข้ากับตัวเน้นนั่นน่ะอยู่หั่นละ
ค่ะ ค่ะ พิจารณาเอาเนาะพ่อเนาะเพื่อจะแมนเพื่อจะมางวดนี้ให้เขาตรงๆมาจังๆอย่าให้สุยหน้าสุยหลังคือเก่าเนาะพ่อลาวเฮา
เออ แม่น
อ่า
ซื้อไว้ตัวละบาทสองบาทนั่นเลขสามตัวน่ะ
<laughs> พอได้ลุ้นเนาะพ่อเนาะอ้าวต่อไปเป็นสูตร
<laughs> พอได้ลุ้นน้ำเพิ่นเออ
ค่ะสูตรห้าน้อยเนาะพ่อพอเฮาจะแยกลาวเป็นลาวแล้วก็น้อยเป็นน้อยเนาะค่ะ อ่าห้าน้อยจัดชุดเต็มคือเก่าเนาะพ่อ
เออ
ค่ะ ห้าน้อยได้ตัวใดเนี่ยค่ะพ่อมื้อนี้ มื้อนี้
เออพอได้ค่ากับข้าวมื้อนี้
ห้าน้อยพอเฮาเป็นที่น่าจับตานะคะ
เออวิ่งหนึ่งกับสองนั่นล่ะมื้อนี้
อ่ามื้อนี้เป็นงวดวันศุกร์ที่ยี่สิบสี่นะคะวิ่งหนึ่งกับสองเนาะค่ะ
เออ
ต่อไปค่ะพ่อ
เออ
จับคู่ค่ะ
บัดนี้ก็ จับคู่มีหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งศูนย์
หนึ่งสาม หนึ่งสี่แล้วก็หนึ่งศูนย์ค่ะพ่อ
เออสองสามสองสี่สองศูนย์
สองสาม สองสี
บัด่นี้ก็เออ
สองศูนย์ค่ะพ่อ
นี่หกสองหกสาม
แล้วก็อีกอย่างค่ะพ่อ
หกสองหกสาม
หกสอง หกสามค่ะพ่อ
เออบัดนี้ก็เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง
เจ็ดหนึ่งแล้วก็เจ็ดสองค่ะพ่อ
เออแปดสามแปดสี่
แปดสามแล้วก็แปดสี่ค่ะพ่อ โอเคชุดเต็มคือเก่านะพ่อเนาะ
เออนั่นล่ะ
บาทที่นี่
เออ
งวดนี้มีหลักร้อยบ่พ่อหรือบ่มีห้าน้อยเฮา
หลักร้อยมีหลักร้อยมี หกกับสอง
หลักร้อย เดี๋ยวนะ มีหกกับสองเนาะค่ะ พอเฮาจัดชุดเต็มให้สำหรับเลขห้าน้อยนี่
เออ กับสอง
บ่ผิดหวังเนาะพ่อห้าน้อยเนาะบ่เข้าน้อยก็เข้าหลายเนาะโดนโดนอีหลีเนาะค่ะถึงจะมาแต่เลขวิ่งเลขแลนเนาะค่ะสำหรับห้าน้อยเซียนวาปีปทุมเฮาน้ำชม
แอน
งวดนี้พอเฮาจัดชุดเต็มให้อ้าวเดี๋ยวทวนไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ชุดเต็มมื้อนี้มีหนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งศูนย์ สองสาม สองสี่ สองศูนย์ หกสอง หกสาม เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองแปดสามแล้วก็แปดสี่ถูกต้องนะพ่อ
เออถูกต้อง
อ่า ที่นี่ก็เน้นให้แฟนช่องเลยค่ะพ่อห้าน้อยเฮามื้อนี้
ตอนนี้ตัวเน้นมันมีหนึ่งสามหนึ่งสี่
ค่ะฟันไปที่หนึ่งสาม หนึ่งสี่ค่ะพ่อ
เออสองสามสองสี่
สองสามแล้วก็ สองสี่ค่ะพ่อ
เออบัดนี้ก็หกสอง
แล้วก็มีหกสองค่ะพ่อ
เออบัดนี้หกสองแล้วบัดนี้ก็ แปดสาม
อีกชุดหนึ่งคือแปดสามนะคะ เน้นให้หกชุดหกหางคือเก่าเนาะพ่อห้าน้อยเฮามื้อนี้ก็มั่นใจคือเก่าบ่พ่อห้าน้อย
เออ เออคือเออเออคือเก่าแล้วล่ะ
ให้เขารั่วๆแตกรั่วเนาะค่ะ
มั่นใจคือเก่าลูกมื้อนี้ เขารั่วๆอีกแล้วมื้อนี้ก็แตกก็ซี่น้อยพุ่น
<laughs> ค่ะสา ธุค่ะพ่อให้แฟนช่องเฮาได้โชคได้หมานกับพ่อเนาะค่ะสำหรับห้าน้อยกับลาวพ่อเฮาก็ว่า
เออ
มั่นใจห้าน้อยหลายกว่าเนาะพ่อ
ออกตั้งแต่น้อยเพิ่นซื้อได้แล้วล่ะออกตั้งแต่ปกติกับ วี ไอ พีเท่านั้นละมื้อนี้
ค่ะ ให้เขาตรงๆเนาะพ่อเนาะ
ทั้งบนทั้งล่างทั้งบนทั้งล่างอยู่หั่นเลย
ค่ะ เอางวดนี้นะคะพอเฮาเน้นให้มีหนึ่งสาม หนึ่งสี่สองสาม สองสี่หกสองแล้วก็แปดสามนะคะมักชอบพิจารณาได้เลยนะคะห้าน้อยพอเฮาบ่ผิดหวังอีหลีเนาะผู้ชมปังรั่วเนาะค่ะบ่เข้าน้อยก็เข้าหลายงวดนี้ผู้ใดได้เสี่ยงโชคเสี่ยงหมานก็ให้ได้โชคได้หมานนำกันเนาะพ่อเนาะขอบพระคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะเด้อที่แบ่งปันแนวทางให้ทุกท่านทุกคนโชคๆหมานๆกับพ่อแล้วก็ให้พ่อได้โชคได้หมานครับพ่อสวัสดีค่ะ
เออ เออว่าดีละ